คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ Saranrom Radio วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
พลิ้วลู่ลม โบกสะบัด ใต้หมู่ธงปลิวไสว สัญญาณแห่งสัญญาทั้งใจ วันที่เรามาพบกัน อาเซียนเป็นหนึ่งดังที่เราปรารถนา เราพร้อมเดินหน้าไปตรงนั้น หล่อล้อมจิตใจ ให้เป็นหนึ่งเดียวอาเซียนยึดเหนี่ยวสัมพันธ์ ให้สังคมนี้มีแต่แบ่งปันเศรษฐกิจมันคงก้าวไกล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเราคืออาเซียนนะครับ พบกันเช่นเคยทุกวันพฤหัสบดีเวลา ห้าโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ พบกับผมจิระสุทธิวิไลรัตน์ทำหน้าที่ดำเนินรายการเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ เราก็มีแขกรับเชิญนะครับ เป็น สาวสวยจากกระทรวงการต่างประเทศกรมอาเซียนนะครับ ขออนุญาตเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีค่ะ วรการช่องพัฒนาค่ะ ตอนนี้อยู่ทำเป็นนักการทูตปฏิบัติการอยู่ที่กรมอาเซียนค่ะ
อื อ่าผมกับพี่การนี่เข้ามา รุ่นเดียวกันสอบเข้ากระทรวงพร้อมกันพี่การอยู่กองอะไรนะครับตอนนี้
พร้อมกัน อยู่กองเศรษฐกิจค่ะ
อ๋องานหนักไหมครับ
ก็มีอยู่เรื่อยๆค่ะอาเซียนประชุมกันบ่อย
อ๋อ อ่าครับพี่การดูดูเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างครับ
ๆ ตอนนี้ดูกรอบความสัมพันธ์อาเซียนกับกับประเทศคู่เจรจาสองกรอบค่ะก็คืออาเซียนอินเดียกับอาเซียนสหรัฐอเมริกา
ที่กอง ครับ อืมครับครับเพราะฉะนั้นอ่าหัวข้อในวันนี้ที่เราจะมาพูดกันนะครับก็คือ อ่าไทยในฐานะประเทศผู้ประสานงานอาเซียนอินเดียนะครับผม ครับก่อนอื่นเลยอยากจะให้พี่การเล่านิดนึงครับว่าอาเอ่ออินเดียเนี่ยอยู่ตรงไหน อ่าหลายๆคนอาจจะไม่เคยไปหรืออาจจะเคยได้ยินแต่ยังไม่รู้จักนะครับขอเรียนเชิญพี่การครับ
ได้ค่ะ อินเดียก็คือเป็นประเทศที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียใต้อะค่ะอยู่ตรงมหาสมุทรอินเดียใช่ถ้าจากแผนที่เนี่ยมองจากไทยเนี่ยก็จะขยับไปทางไปทางซ้ายมือ
ฮะ อ๋อ ครับ
ค่ะเลยพม่าเจอมหาสมุทรแล้วก็จะมีรังผึ้งใหญ่ๆอยู่ตรงมหาสมุทร
ทาง อ๋อ ครับถือว่าเป็นประเทศที่ใหญ่มากนะ
ใหญ่มากค่ะประชากรก็เยอะมากอันดับสองของโลก
อืม อ๋อครับผม โอเคแล้ว เข้าใจว่าด้วยความที่อินเดีย มีประชากรเยอะ แล้วตอนนี้ก็มีโควิดผมก็ได้ยินมาว่าอินเดียเนี่ย มีการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่อนข้างเยอะถูกไหมครับ
ใช่ ค่ะถ้าตัวเลขตอนนี้เนี่ยอินเดียน่าจะอยู่ที่สามของโลก
อืม
น่าจะไม่แน่ใจไม่ได้ไม่ได้
เป็นแสนเลยไหมฮะ
อาจจะแตะล้านแล้วมั้งคะกันไม่ไม่แน่ใจไม่ได้ดูคือดูล่าสุดประมาณเก้าแสนแต่ว่า
อ๋อ โหเยอะมาก อืม
แต่ว่าไม่ได้อัปเดตอีกทีหนึ่ง
ครับผม โอเคทีนี้ อ่าอยากจะให้พี่การเนี่ยช่วยเล่า ภูมิหลังความสัมพันธ์อาเซียนอินเดียนิดหนึ่งครับว่าเรามี background หรือมี ความสัมพันธ์เริ่มต้นมายังไงบ้างครับ
ได้ค่ะก็ เรา อ่า background ก่อนเนาะว่าอาเซียนเนี่ยคือเราไม่ได้มีความร่วมมือกันแค่สิบประเทศ
ได้ ครับ
เราก็จะมีความร่วมมือกับประเทศคู่เจรจาเราเรียกจะเรียกกันว่าประเทศคู่คู่เจรจาอื่นๆอีกอีกสิบคู่เจรจาซึ่งอินเดียเป็นหนึ่งในสิบนั้น
ครับ อืม ครับ
ใช่ซึ่งก็คืออินเดียเนี่ยเริ่มเริ่มมามีปฏิสัมพันธ์กับอาเซียนเนี่ยอย่างเป็นทางการประมาณเกือบเกือบสามสิบปีที่แล้ว
อ๋อครับ
ใช่ก็คือค่อยๆไต่ระดับมาเรื่อยๆจากคู่เจรจาเฉพาะด้าน ตอนนี้คือเป็นคู่เจรจาที่สมบูรณ์ทุก
อืม ฮะ
ทุกๆด้านทุกๆมิติก็คือจะร่วมมือกันในทุกๆมิติค่ะ
อืม
ใช่
ก็คืออาเซียนเนี่ยไม่ได้มีแค่ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านสิบประเทศ
ใช่เราเราไม่ได้มีแบบอาเซียนคือไม่ได้มีแค่สิบนะแต่เรามีกรอบความร่วมมือ
อืม
มากกว่านั้น
ก็คือประเทศอื่นๆอีกนะครับผมโอเคครับแล้ว
ใช่
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าความสัมพันธ์แบบ คู่เจรจาคืออะไรนะครับมีความสัมพันธ์แบบอื่นอีกไหม อยากจะพี่การช่วยอธิบายนิดนึงครับว่าคืออะไร
คือ ตอนนี้ความสัมพันธ์แบบประเทศคู่เจรจาหรือภาษาอังกฤษคือ dialogue partner เนี่ยมันคือความสัมพันธ์ถ้าจะเรียกภาษาง่ายๆคือแบบสนิทที่สุดและระหว่างอาเซียนกับประเทศอื่นๆนอกจากนั้นก็จะมีเป็นเป็นอ่าอ่า
ครับ อืม ครับ
external partner ที่กำลังเพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ยค่ะก็คือกำลังทำความรู้จักกันอยู่ยังไม่สนิทกันเท่าไหร่
ครับ อ๋อ ครับ
ใช่อย่างเช่น
ก็อ๋อครับ
อย่างเช่นอ่า ไม่ไม่น่าจะปากีสถาน
ปากีสถานฮะ
ใช่ แต่ว่าในสิบประเทศที่เป็นที่เป็น Dialogue Partner เนี่ย
ครับ
ก็จะมีมีจีนมีสหรัฐ
ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเป็นประเทศ
อ๋อ
รอบๆภูมิภาคของเราที่อยากจะมาร่วมมือกับอาเซียนและอาเซียนก็อยากร่วมมือด้วย
อืม ครับเรียกได้ว่าประเทศ มหาอำนาจใหญ่ๆ
ใช่ใช่
เราเราก็มีความสัมพันธ์กับเขาหมดเลยแต่ว่าอยู่ที่ระดับไหนแค่นั้นเองถูกไหมครับ
ใช่ ใช่ก็แบบเป็นระดับความสนิทระดับความร่วมมือกันว่าเราจะร่วมมือกันมากน้อยแค่ไหน
อืม ครับ จีนเกาหลีญี่ปุ่นสหรัฐ รัสเซียอะไรอย่างนี้เราก็มีความสัมพันธ์
สหรัฐรัสเซียใช่สหภาพยุโรป
อ๋อครับ
อ่าออสเตรเลียนิวซีแลนด์
อืมครับผมเป็นประเทศมหาอำนาจ
ใช่ประเทศใหญ่ๆทั้งสิ้นเลยทั้งทางเศรษฐกิจทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
ใหญ่ๆทั้งสิ้นเลย ครับผม อืมครับ แล้ว เอ่อความสัมพันธ์ไทยเอ่ออาเซียนอินเดียเนี่ยครับไทยเรามีบทบาทยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ค่ะไทยเนี่ยเป็นประเทศผู้ประสานงาน
ครับ
ความสัมพันธ์อาเซียนอินเดียต้องอธิบายก่อนว่าประเทศผู้ประสานงานเนี่ยมันเหมือนการแบ่งหน้าที่กันระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียน
ฮะ ครับ
ก็คือมีสิบสิบอาเซียนใช่ไหมสิบประเทศสมาชิกอาเซียนกับอีกสิบประเทศคู่เจรจาพอดีเลย
ครับ ครับ
ดังนั้นแทนที่ว่าจะมีประเทศไหนประเทศหนึ่งดูแลสิบประเทศเลยเนี่ย
ครับ
เราก็แบ่งกันเป็นหนึ่งต่อหนึ่ง ใช่คือตอนนั้นก็จะเราก็จะแบ่งกันเป็นวาระวาระละสามปี
อ๋อ ฮะ วาระละสามปีนะครับ
ใช่ ค่ะก็คือตอนเนี้ยไทยก็คือดูแลประสานงานให้ระหว่างอาเซียนกับอินเดีย
อ๋อก็คือสมมุติว่าอาเซียนอยากจะผลักดันประเด็นอะไร
ใช่กับอินเดียอะไรเงี้ยค่ะก็จะมาผ่านไทยใช่
หรือ กับอินเดียก็จะ ติดต่อมาไทย
หรืออินเดียอยากจะผลักดันประเด็นอะไรในอาเซียนเขาก็จะมาคุยกับไทยก่อนเพื่อฝากให้ไทยไปบอกเพื่อนๆประเทศสมาชิกอาเซียน
อืม อ๋อครับแล้ว วาระเนี่ยครับเป็นกี่ปีถึงกี่ปี
จะวาระเป็นสามปีค่ะแล้วก็จะเวียนกันตามตัวอักษร
ครับ อ๋อครับ
ใช่ก็คือพอ อ่าอย่าง ก่อนก่อนก่อนที่เป็นประเทศอ่าผู้อ่าผู้ประสานงานอินเดียเนี่ยไทยเป็นไทยดูแล อี ยู
อืม
ใช่ก็คือเราเริ่มเป็นอินเดียเนี่ยตั้งแต่ช่วงกลางปี
อยู่
สองพันสิบแปด
สองพันสิบแปดครับ
ใช่ซึ่งก็จะสิ้นสุดปีกลางปีหน้าและ
สองพัน
สองพันยี่สิบเอ็ด
สองพันยี่สิบเอ็ดนะครับแล้วแล้วใครเป็นต่อนี่เขา
ใช่ ก็เขาจะมีเขาใช่เขาจะประกาศเวลาคือมันจะเป็นเรียงตามตัวอักษรกันเลยใช่แต่ว่าของอาเซียนจะเป็นตัวอักษรถอยหลังคือต่อจากไทยเนี่ย
มีออกมาหรือยังฮะ ตามตัวอักษร อ่า
จะเป็น
คือถอยถอยขึ้น
ถอยขึ้นคือใช่ค่ะมันจะสลับกันใช่ใช่ส่วนไทยเนี่ยปีกลางปีหน้าเนี่ยเราก็จะ
สิงคโปร์นะฮะถ้าผมจำไม่ผิด
เป็นประเทศผู้ประสานงานกับอ่าญี่ปุ่น
อ๋อครับ
ใช่
โอ้ประเทศมหาอำนาจอีกแล้วนะครับญี่ปุ่น
ใช่ ก็ดูแลกันไปค่ะ
ครับผมเอ๊ะแล้ว มีความ ร่วมมือด้านไหนไหมครับที่อาเซียนพยายามผลักดันหรือว่าไทยพยายามผลักดันเป็นพิเศษครับ
ก็คือตอนต้องบอกว่าตอนที่เราเริ่มรับตำแหน่งเหมือนเป็นนางงามเลยเนาะเริ่มรับตำแหน่ง
ครับ
<laughs> ตำแหน่งประเทศผู้ประสานงานเนี่ยไทยก็มาคิดว่าอาเซียนกับอินเดียเนี่ยมีความความสนใจเรื่องไหนคล้ายๆกัน
<laughs> ฮะ ครับ อืม
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่ที่อินเดียพูดอยู่บ่อยๆคืออินเดียเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านกับอาเซียนทางทะเล
ครับ อืม อ๋อเพราะเรามีทะเลเชื่อม
ใช่ เพราะเรามีมหาสมุทรอินเดียใช่อยู่ตรงกลาง
ขั้นกลาง อ๋อฮะ
ดังนั้นเราก็เลยสนใจว่าอุ้ยถ้าอย่างนั้นเรามาร่วมมือกันทางทะเลไหมเป็นความร่วมมือทางทะเลก็จะเป็นในมิติต่างๆ
อืม ครับ
อย่างปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
ไทยเนี่ยร่วมกับอินเดียจัด
ครับ
เวิร์กช็อปค่ะเรื่องเกี่ยวกับ Blue Economy คือเศรษฐกิจภาคทะเลก็จะเป็นการหารือเชิงวิชาการเลยว่าเราจะมีความร่วมมือกันยังไงคือไม่ว่าจะเป็นด้านความร่วมมือทางทะเลด้าน
อืม อืม ครับ ครับ
การการรักษาสภาพแวดล้อมทางทะเลอะไรเงี้ยค่ะการดูแบบรักษากำจัดขยะทะเล
อืม อ๋อ
ใช่
เพราะเพราะอาเซียนก็เป็นกลุ่มประเทศที่
ที่
อ่า
มีทะเลล้อมรอบแหละก็คือใช้ประโยชน์และต้องรักษาใช่
มีมีทะเลล้อมรอบ ใช่เพราะว่าอะประเทศอาเซียนเหล่านี้เนี่ยก็มีเหมือนขยะทางทะเลค่อนข้างเยอะเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ ใช่ซึ่งอินเดียเองเขาก็มีปัญหาคือมันเป็นปัญหาที่ทุกประเทศ
เผชิญหมดนะครับอืมอินเดียประชากรเขาเยอะด้วยครับ
เผชิญหมดใช่ก็ เขาเยอะมากใช่
ทีนี้พี่การพูดถึง Blue Economy หลายๆท่านอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้หรือยังไม่เข้าใจว่ามันเป็นยังไงพี่การพออธิบายคร่าวๆนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ไม่เคยได้ยินค่ะ อืม ถ้า คอนเซ็ปต์มันคือเศรษฐกิจภาคทะเลมันคือ
ฮะ
คือนอกจากแบบในภาคพื้นดินการขนส่งหรือภาคอากาศเนี่ยในทางทะเลแล้วมันมันก็เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจเหมือนกันอย่างเช่นการส่งเรือคาร์โก้ส่งสินค้า
ครับ ครับ ฮะ
ค่ะระหว่างระหว่างท่าเรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือว่าการประมง
อืม
ใช่ดังนั้นเพื่อให้เพื่อให้ทรัพยากรในทะเลเหล่านี้มันสามารถที่จะสร้างผลผลิตให้ประชาชนของเราเนี่ยได้อย่างยั่งยืนเนี่ยเราก็ต้องมีการคุยกันว่าการประมงเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันยั่งยืนหรือว่าเราจะมีวิธีการไม่ให้ขยะมันลงไปในทะเลยังไง
ฮะ อืม อ๋อ อ๋อครับ
ใช่
ก็คือเหมือนกับว่าอาเซียนแล้วก็อินเดียเนี่ยจะต้องมาคุยกันถึงระเบียบในการทำธุรกิจร่วมกัน
ใช่
ว่า
ประมาณ
ถ้าจะค้าขายกันผ่านทางทะเลหรือใช้ทรัพยากรเนี่ยต้องมีกฎระเบียบอย่างนี้อย่างนี้นะเพื่อความยั่งยืน
ใช่ ใช่แล้วก็รวมไปถึงด้านความมั่นคงด้วยนะคะ
อ๋อ
ก็คือว่าเราจะให้อ่าประอ่าชาวประมงของอาเซียนและอินเดียสามารถลงไปจับปลายังไงที่จะไม่โดนจับหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราจะมีการลาดตระเวนมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกันยังไงไหมเพื่อที่จะให้ทุกคนอยู่อย่างอย่างปลอดภัยทำธุรกิจได้อย่างมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยอืม
ฮะ อืม อืม ฮะ อ๋อ ฮะเพราะว่าแต่ละประเทศเข้าใจว่าก็มีน่านน้ำของตัวเองใช่ไหมฮะ
ใช่เขาก็มีแบ่งแบ่งพื้นที่กันอยู่แล้ว
อืม
อืม
ไหนจะปัญหาการประมงผิดกฎหมายอีกใช่ไหม่ฮะโอเคครับผมแล้ว
ใช
เอ่อพี่การ ช่วยยกตัวอย่างคร่าวๆได้ไหมครับว่าคนไทยเนี่ย จะได้ประโยชน์อะไรจากความสัมพันธ์อาเซียนอินเดียบ้างนะครับคือเข้าใจว่าเป็น เรื่องที่เจรจาส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเรื่องระดับนโยบายนะครับ
ใช่ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องความร่วมมือทางทะเลอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่อาเซียนกับอินเดียใกล้ชิดกันมากๆเลยคือทางด้านวัฒนธรรม
อ่า ครับ อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ ดังนั้นเนี่ย ปีที่แล้วอย่างปีที่แล้วเป็นอาเซียนอินเดีย
ครับ
Tourism Year เราก็จะสนับสนุนการแลกเปลี่ยนทางด้านการท่องเที่ยวต่างๆ
อืม
อย่างเช่นแลกเปลี่ยนเชฟระหว่างกัน
อ่าครับ
มีการ train เชฟหรือว่าแลกเปลี่ยน เยาวชนใช่
ครับ
มีการแบบ แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมระหว่างการมีจัดอ่า
อืม
culture อ่า อ่า เทศกาลทางวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อครับ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือในไทยเราอาจจะนึกภาพได้ไม่มากเท่าไหร่แต่ในถ้าในอาเซียนทั้งหมดอ่ะ
ฮะ
จะมีชาวอินเดียโพ้นทะเลหรือว่าชาวอินเดียที่มาทำงานอ่ะค่อนข้างเยอะมากใช่
อืม ค่อนข้างเยอะใช่ครับ
ดังนั้น มันก็จะมีความใกล้ชิดทางวัฒนธรรมและเชื้อชาติค่อนข้างเยอะใช่
อืม อ่า ถ้าเมืองไทยในกรุงเทพนี่อินเดียเขาอยู่แถวไหนกันครับพหุพหุรัฐหรือเปล่าใช่
พาหุรัตน์เหรอเท่าที่เรานึกได้นะก็พาหุรัตน์เออ
เออ ใช่อืมใช่ครับเพราะว่า
ใช่
ศาสนาหรือวัฒนธรรมของเราเนี่ยก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียค่อนข้างเยอะ
ใช่ ก็ใช่ ภาษาด้วยซ้ำบาลีสันสกฤตก็ได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียใช่
อืม ใช่ครับ อย่าง ทุกๆปีก็มีชาวไทยที่ไปแสวงบุญ
ใช่
ที่อินเดียเยอะพอสมควรที่
อืม
อ่าพุทธคายา
ถ้าใครอ่า
เป็นต้นนะครับผม
ใช่ใช่
โอเคครับแล้ว พี่เอ่อ พัฒนาการล่าสุด ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
พัฒนาการล่าสุดตอนนี้จริงๆแล้วคือถ้าเป็นเชิงแบบกรอบความร่วมมือเนาะ
ครับ
ก็เพิ่งมีประชุมไปเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว
อ๋ออุ้ยล่าสุดเลย
ระหว่าง ใช่ระหว่างเจ้าหน้าที่อาวุโสอาเซียนสิบประเทศแล้วก็เจ้าหน้าที่อาวุโสอินเดีย
ฮะ ครับ อืม
ใช่เป็นจะเป็นประชุมประจำปีอะค่ะเพื่อ
อ๋อเขาเขาคุยอะไรกันบ้างครับพี่การ
ก็คุยกันแบบ ทุกกรอบแบบทั้งทุกมิติความร่วมมือเลยตั้งแต่การเมืองความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมแล้วก็แบบ
<laughs> อ๋อเศรษฐกิจ อ๋อ ครับ
โครงการต่างๆที่จะเกิดขึ้นในปีอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยค่ะเหมือนมา
อืม
wrap up กันว่าแบบมาแตะมือกันว่าอุ้ยปีที่แล้วเราทำอะไรนะแล้วปีต่อไปเราจะทำอะไรกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม คือนอกจากเรื่อง ด้านต่างๆเศรษฐกิจสังคมการเมืองวัฒนธรรมที่พี่การกล่าวมาเนี่ยครับที่ประชุมอันนี้เนี่ย เขามีการพูดถึง สถานการณ์โควิดไหมครับ
อ๋อมีค่ะจริงๆเป็นเป็นเรื่องใหม่ของปีนี้เลยเนาะก็คือเพิ่มเป็นวาระหนึ่งเลยที่เราจะคุยกันเรื่องผลกระทบที่
อืม ครับ อืม ครับ
ที่อาเซียนและอินเดียเนี่ยได้รับจากโควิดแล้วก็เราจะร่วมมือกันยังไงอย่างเช่นเรื่องการ
ครับ อืม
วิจัยและพัฒนายาและวัคซีนใช่เพราะจริงๆอินเดียเขาก็ขึ้นชื่อว่าเป็นผู้ผลิตยาที่แบบ
วัคซีนอ๋อ อืม
โดดเด่นของโลก
อืม
ใช่แล้วก็จะร่วมมือกันยังไงแล้วก็ในอนาคตถ้าเกิดมันมีแล้วเนี่ย
ฮะ
เราจะเข้าถึงมันยังไงใช่ประชาชนเราหรือประชาชนอินเดียจะจะแจกจ่ายจะแบ่งปันกันยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมก็เหมือนคุยกันว่าจะร่วมมือกันด้านสาธารณสุข
ใช่สาธารณสุขจริงๆแล้วนอกจากสาธารณสุขอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญคือเรื่องของของการขนถ่ายสินค้า
อืมครับ
อืมก็คือเพราะในช่วงโควิดเนี่ย มันก็อาจจะมี อ่าอุปสรรคบางอย่างใช่ดังนั้นสินค้าจำเป็นพวกอาหาร
อุปสรรคฮะ อ่าครับ
พวก สินค้าทางการแพทย์ยาอะไรเงี้ยเราก็ต้องมาคุยกันแหละว่าเราจะไม่ทะเลาะกันเนาะว่าเราจะแบบส่งถึงกันได้อย่างได้อย่างแบบในในคราวที่จำเป็น
ฮะ อืม อ๋อ เพราะว่าช่วงช่วงที่โควิดระบาดใหม่ๆ อ่าสินค้า ต่างๆทางเรือเราก็ส่งไป ยากใช่ไหมฮะ
ใช่ หรือทางอากาศเอง flight มันก็ลดลงอะไรเงี้ย
อืม มันก็เลยส่งผลกระทบต่อความมั่นคงด้านอาหาร
ด้านอาหารด้วยใช่จริงๆก็เป็นเรื่องเรื่องด้านยาเรื่องอะไรอย่างงี้ด้วยใช่
อ่าเพราะว่าอินเดียเนี่ย อืมครับ เพราะยาอินเดียก็มาขายที่ไทยเยอะนะครับผมก็ซื้อใช้อยู่อะครับแก้แก้ท้องอืดใช่
อ๋อ ซื้อใช่ ก็แก้ท้องอืดใช่ไหมตัวเดียวกันเลย <laughs> ยาเม็ดเขียวๆใช่
<laughs> แก้ท้องอืดในสีเขียวๆ ใช่ใช่ครับ โอเคแล้วเอ่อ โดยส่วนตัวพี่การเคยไปร่วมประชุมที่อินเดีย ไหมครับ
ไปค่ะปีที่แล้วเนี่ยก็คือเป็นประชุมคล้ายๆกันของอย่างสัปดาห์ที่แล้วคือแต่ว่าอินเดียเราจะสลับกันเป็นเจ้าภาพปีที่แล้วปีที่แล้วอินเดียเขาเป็นเจ้าภาพก็เลยมีโอกาสได้ไป
อ่า อ๋อสมัครเป็นเจ้าภาพ อืมเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศ
ใช่ ก็ ห้องประชุมเขาแบบใหญ่มากห้องประชุมเขาแบบ
บรรยากาศการประชุมผู้คนเป็นไงบ้างฮะ
อ๋อทุกคนก็ก็ดู active มากเลยนะคะแบบห้องประชุมอินเดียคือใหญ่แบบนั่งห่างกันอย่างก่อนก่อนเกิดโควิดอินเดียก็สามารถจัด
อืม อืม
เว้นระยะห่างกันได้แบบ
อ๋อเขาเขาพยายามจะโชว์ศักยภาพของเขาไหมฮะ
กว้างขวางใหญ่โต ใช่ค่ะก็คือด้านแบบ hospitality อ่าด้าน security ด้านการบริการมีอันืเนี้ยคือรู้สึกว่าไปแล้วสิ่งที่ประทับใจคือ
security อะไรเงี้ย อืม อ ม
โรงโรงแรมที่อินเดียที่จัดประชุมเนี่ยเขาบริการดีมาก
อืมครับ
ใช่
แล้วแล้วผู้คนพิการได้มีโอกาสได้เดินทางสำรวจตลาดท้องที่อะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ก็ ถ้า ถ้าส่วนใหญ่ก็คือตลาดซื้อของอะนะ
อ๋อเป็นไงบ้างฮะชอบชอบตรงไหนบ้างไหมฮะ
<laughs> ก็ใช่ ของที่นู่นเหรอก็ พวกของแต่งบ้านอะไรเงี้ยมันก็จะมีสไตล์ของเขาเองอ่ะก็จะแบบเออเสื้อผ้าก็จะเป็นแบบผ้า
อ๋อ อืม
cotton ที่สบายๆอะไรเงี้ยเพราะเขาก็เหมือนขึ้นชื่อเรื่อง
ฮะ
cotton
อืม
ผ้าผ้าฝ้ายอะไรเงี้ยอยู่แล้ว
อินเดียเนี่ยเขาจะ ยังมีการแบ่งชนชั้นวรรณะอยู่ถูกไหมฮะ
ใช
เพราะผมส่วนตัวผมก็เคยไปเที่ยวอินเดียแล้วก็
่
เห็น เอ่อ ขออนุญาต ขอขอทานหรือ คนที่ขอทานตามถนนอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ รู้สึกว่าค่อนข้างมีแกประหว่างประชากรพอสมควรนะครับผม แล้ว เอ่อนอกจากเรื่องอาเซียนอินเดียแล้วเนี่ยมีประเด็นไหนที่พี่การ รับผิดชอบหรือกำลังโฟกัสอยู่ในขณะนี้ไหมครับ
ก็คือเป็นกรอบอีกกรอบหนึ่งเนาะที่ที่ที่ดูแลอยู่ก็คือเป็นอาเซียนกับสหรัฐ
ครับ อ๋อโอ้โหมีแต่ประเทศหนักๆทั้งนั้นเลยนะฮะ
ใช่ <laughs> แต่คือจริงๆก็จะเป็นประเทศที่มีความ คล้ายกันในเชิงนโยบายอยู่บ้างเนี่ยค่ะ
อืม แล้วสหรัฐเขาเขา มีบทบาทพยายามร่วมมือด้านไหนกับเราไหมฮะมี
สหรัฐตอนเนี้ยค่ะก็มีบทบาทเรื่องสาธารณสุขค่อนข้างเยอะ
อืม
ใช่เขาคือเพราะว่าเขามีศูนย์ควบคุมโรคที่เป็น เป็นสาขา
ครับ
อยู่ในภูมิภาคในอาเซียนเนี่ยอยู่หลายๆประเทศเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ดังนั้นเขาก็จะให้ความช่วยเหลือทั้งทั้งเรื่องเงินทุเงินสนับสนุนหรือว่าเรื่องความรู้ที่เขาจะมาแลกเปลี่ยนกับเราเนี่ยค่ะก็ก็มีเยอะเหมือนกัน
เงินทุน ครับ อืม ครับโอ้โหเรียกได้ว่าพี่การนี่ดู แต่ประเทศหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับผมพี่การกับผมนี่นั่งใกล้ๆกันนะครับอยู่กองใกล้ๆกันนะครับเจอหน้ากันบ่อยวันนี้
อยู่ใกล้ๆกันเดินสวนกันทางตามทางเดินอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ วันนี้ก็เลยเจอตอนเช้าพอดีก็เลยชวนมาออกรายการเลยนะครับผมแล้วอ่าก็เรียกได้ว่าวันนี้เชื่อว่าอ่าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านคงจะได้รับความรู้เกี่ยวกับไทยในฐานะประเทศผู้ประสานงานอาเซียนอินเดียไม่มากก็น้อยนะครับผมอ่าสั้นๆครับก่อนก่อนจากกันไปอ่าผมอยากจะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับร่วมส่งจดหมายมาพูดคุยกับทางรายการนะครับโดยส่งมาที่อ่ากองประชาสัมพันธ์การทูตสาธารณะกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศนะครับรายการเราคืออาเซียนที่อยู่ สี่สี่สาม ถนนศรีอยุธยาแขวงทุ่งพญาไทเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครนะครับ หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ ก็จะขอเชิญชวนคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับส่งจดหมายกันเข้ามาเยอะๆมาพูดคุยมาส่งข้อเสนอแนะติชมรายการเราได้นะครับหรืออยากจะให้พี่การมาเล่าเรื่องอาเซียนอินเดียอินเดียอีกก็ได้นะครับแต่อาจจะต้องนัดล่วงหน้านิดนึงเพราะว่าพี่การอาทิตย์หน้าก็ยุ่งแล้วนะครับกว่าจะได้คิวพี่การนี่ยากมากเลยนะครับผมครับอ่าก็วันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่การมากนะครับเชื่อว่าคุณผู้ฟังได้สาระความรู้ไปเต็มๆเลยครับส่วนอาทิตย์หน้านะครับผมจะมาพูดเรื่องอะไรนั้นสามารถติดตามรับชมรับฟังได้ที่วิทยุ
ยินดีค่ะ
Saranrom นะครับวิทยุการทูตเพื่อประชาชนนะครับทาง เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า ทุกวันพฤหัสบดีเวลา ห้าโมงครึ่ง ถึง หกโมงเย็นนะครับแล้วก็ท่านผู้ฟังสามารถรับชมรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์ สรานรม สรานรม ดอท เอ็ม เอฟ เอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะครับหรือ Facebook เอ่อ เพจ Saranrom Radio แล้วก็ทาง YouTube นะครับ Saranrom Radio ได้ตลอดเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ไทยชนะ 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 ออกบ้านเมื่อไหร่ใส่หน้ากากไทยชนะ หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยมีติดตัวป้องกันทุกวันไทยชนะ ใช้บริการห้างร้านเมื่อไรสแกนก่อนเข้าไปเราจะได้ไทยชนะ เช็คอินเช็คเอาท์ทุกที่ได้กำหนดให้มี คิว อาร์ Code ไทยชนะ ข้อมูลทุกคนไว้ป้องกันเกิดเหตุจะได้ทันฉับพลันภัยชนะ เจลล้างมือหรือ distancing ปฏิบัติทุกสิ่งทำให้จริงไทยชนะ ปลอดภัยสบายใจทุกคนร่วมมือไม่สับสนไร้กังวลไทยชนะ สังคมร่มเย็นปลอดภัยถ้าทุกคนร่วมใจได้สแกนไทยชนะ New Normal หรือวิถีใหม่ปรับตัวเร็วไวเราต้องได้ไทยชนะ สามัคคีของคนไทยทุกคนอย่าให้เจ็บอย่าให้จนเราทุกคนไทยชนะ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ เชื้อโควิดต้องหมดไปสบายใจไทยชนะ ไทยชนะ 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 ไทยชนะ